รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ เฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีในพระบรมราชูปถัมภ์ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ศาสตราจารย์ ดร.ววิรุณ ตั้งเจริญ นายกสภามหาวิทยาลัย ประธานเปิดงานเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีในพระบรมราชูปถัมภ์ 50 ปีมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญที่จะแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ได้ทรงรับมหาวิทยาลัยไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตั้งแต่สมัยเป็นวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช 2517 จนกระทั่งยกระดับเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในปัจจุบัน การจัดงานในครั้งนี้ยังเป็นการรวมตัวของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ตั้งแต่ผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากร นักศึกษา สมาคมศิษย์เก่า และองค์กรภาคีเครือข่าย ที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนามหาวิทยาลัย สร้างความสามัคคี ความภาคภูมิใจ และความเชื่อมโยงที่แน่นแฟ้น ระหว่างมหาวิทยาลัยและชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ รวมถึงส่งเสริมการมีส่วนร่วมขององค์กรภายนอกที่เป็นพันธมิตรในการพัฒนาการศึกษา นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงถึงความสำคัญของมหาวิทยาลัย ในฐานะสถาบันการศึกษาที่มีบทบาทในการพัฒนาสังคมไทย โดยการนำเสนอความสำเร็จในด้านต่างๆ เช่น การผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ การวิจัยการบริการวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะ เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน โดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ อาทิเช่น พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 51 รูป เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 50 ปีในพระบรมราชูปถัมภ์ พิธีทำบุญเจริญพุทธมนต์ และบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน นิทรรศการ 50 ปีในพระบรมราชูปถัมภ์ พุทธศักราช 2517 ถึง 2567 จากวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สู่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ การแสดงแฟชั่นโชว์ 50 ปีในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับการแสดงดนตรี VRU Wind Symphony การแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินทิลลี่เบิร์ด และตั๊กแตนชลดา และการจัดกิจกรรมลอยกระทงรักโลก การประกวดนางนายนพมาศ กุลบุตร กุลธิดา และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14-15 พฤศจิกายน 2567 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย สหรัฐแก้วตา หัวหน้าข่าวปทุมธานี รายงาน